สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights กากกากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์หอคอยไม่สิ้นสุดชั้นที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เข้าไปเลยละกัน เดี๋ยวเราจะเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับ จักรพรรดินีแห่งแห่งโฟดีนานะครับ เลเวล สามสิบสอง เนี่ย เป็นคนที่จะมาช่วยเราผ่านหอคอยนี้นะครับ อ่า เข้าไปสู้ได้เลย จะรอดไหมเนาะไม่มีตัวฮิวมานะครับ หอคอยครั้งนี้ เนื่องจากว่าตัวฮิวก็รู้สึกไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับ สำหรับหอคอยอ่า ไม่ตายสักทีฮะ อ่า ต่อมา อ้าว ฟื้น แม่เจ้า ฟื้นแล้วยังไงต่อเนี่ย ต้องตีมันให้ตายต่อใช่ไหมเนี่ย ชุดใหม่ ชุดใหม่ออกมา อ่าตามด้วยตอร์ปิโดนะครับ เป่งเป่ง เป่งเป่ง คราวนี้ก็ยิงมั่วครับ เอาให้มันตายให้เร็วที่สุด ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ควรจะยิงอันไหนก่อนหรืออะไรก่อนนะครับ ก็มั่วไปเรื่อยนะครับ เพื่อเป่งเป่งเป่งก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ต่อให้มีตัวตายก็ เรายังจะเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะครับ คิดว่าคงรอดนะครับชั้นนี้ เพราะเพื่อนเก่งพอสมควร ทอร์ปิโดอีกรอบละกัน รู้สึกว่าด่านนี้จะ รู้สึกว่าหอคอยชั้นนี้ อ่า มีคนบ่นนะครับว่าผ่านยาก เพราะมันมีทั้งฮิวทั้งชุบอะไรของมันเนี่ยครับ โอ้ น้องกระต่ายตายแน่ เอื้อ เอื้อ น้องกระต่ายตายแล้ว เรียกเพื่อนมาช่วยนะครับ ฟิง เอื้อ ไม่รู้จักคำว่าตายซะแล้ว ตายอีกตัวแล้ว โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ผ่านแล้วจะได้อะไรเอ่ย สมบัติ ห้าดาวนะครับ เสื้อฮูดนักล่าระดับสูงสุดนะครับ ป้องกัน ห้าสิบเก้า อัตราการบล็อก บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ ชั้น ห้าสิบสี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นชั้นต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ